เหี้ยโดนยิงยางเลยสัตว์
เดี๋ยวนี้
<laughs>
เช็ด เช็ด
เหี้ยโดนยิงยางเลยสัตว์ คือไว้หนีตำรวจเลยอะฮาคิ แรงนะเนี่ยโล่เนี่ยโคตรแรงเลย แรงนะ เลี้ยวก็ดีดูดิ แต่ปัดหน่อย ตูดปัด ตำรวจอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ นี่ใครขับรถตำรวจอ่ะ
ผมผมมาขโมยครับ
ใช่เหรอ ตำรวจไม่ได้ตามเหรอไอ้สัตว์ นี่ตำรวจไม่สนใจกูเลย
รีเบิร์ทีวีมิเต้
นี่ไงยิงคนไปเลยจบจบเขายิงเราหลายรอบแล้ว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไร
อ่ะมึงดูดิอะไรอ่ะมึงเห็นวงเปล่ามึงเห็นว่ามึงเห็นวงเปล่าไอ้ควายเห็นวงเปล่าไอ้โง่อะไรอ่ะ
มาดิก็มาดิก็บวกเลยปะล่ะก็บวก
อย่างโง่ดิอย่างโง่ดิ
ต้องออก
กดด้วยมึงกดด้วยควายอย่างโง่อย่างโง่อย่างโง่ไอ้สัตว์
เอาดิ เอามาเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไรเราห้าที่เราได้เราได้อยู่แล้ว เราได้อยู่แล้วแน่ แน่
เอาอะไรอ่ะ
นอกวงแล้วนี่
นอกวงเหี้ยอะไรกูอยู่ในวงไอ้ไฟให้กูถ่ายรูปเปล่าให้กูถ่ายรูปเปล่าให้กูถ่ายรูปเปล่า
ผมล้วงมือไปไง
ให้กูถ่ายรูปเปล่า
เอาเอายิงมายิงได้นะเอาดิยิงมายิงสวนกลับได้นะครับ ไม่ได้อ่านกฎหรอ อ่านกฎหรือเปล่า จะเกาะไหมอ่ะกลัวหรอ
ไม่กลัวไอ้อ่ะ
กลัวหรอ
กระจอกไอ้สัตว์จับกูก็จับไม่ได้แค่นั้นแหละ
จับได้อยู่แล้วโคตรหมูกรอบเลยผมบอกให้
อ๋อยิงคนยิงคนยิงคน
คนน่ะก็ทำก็ยิงยิงตำรวจมาเขาได้ยิงคน
ไม่ได้ยิงแล้วกูไม่มีกูไม่ได้ยิง
ผมหน้าสนอผมจำได้
ไม่ได้ยิงครับขอถ่ายรูปครับขอถ่ายรูปครับ
หลักฐานมีเลยครับ
วงอะไรครับฮาคิราชันครับฮาคิราชันครับ
อ่ะถ่ายรูปกับผมหมอได้ได้ดิได้ดิถ่ายรูปหมอ ถ่ายรูปหมอ
เฮ้ยยังไม่ได้ขับเลย
ไปไหน
ยังไม่ได้ขับเลย
อยู่ไหนอะ
อยู่กระลาดมาช่วยกูหน่อยกระลาดกระลาดกระลาด
โอเค
เร็วเร็วเร็วมาหาคีราชันอยู่ เฮ้ยช่วยกูเอาไอ้สัตว์ฮาคิหมด เฮ้ย นี่จะหลุดได้อยู่แล้วไอ้สัตว์
สเตเดียม
ไกลอีกแล้วพี่ไกลอีกแล้ว ผมมีกี่อัน ขอกล่องหรือเปล่า เขาไม่ได้ขอกล่องที่แล้วเขาจะขอกล่อง
ขอกล่องได้ไหม
ไม่ได้
ขอกล่องได้ไหม
ที่แล้วก็ขอกล่อง
ขอกล่องได้ไหม
เรียกอะไรครับ
อันนี้เขามาถ่ายกล่องตำรวจอ่ะดิพี่อาตี
หยุดเดี๋ยวนี้
จับก็จับไม่ได้ไอ้เหี้ย อาคินี่มันดีจริงเนาะไอ้เหี้ยตำรวจแบบว่าทำเหี้ยอะไรไม่ได้อยู่ในเนี้ย เหี้ยจะการฮาคิตรงเบิกรถสักหน่อย บึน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  บึนบึน บึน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  บึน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 
ตายหนึ่ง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 
เซิร์กมาช่วยกูหน่อยขึ้นมาเซิร์ก
เอา
ขึ้นมาไอ้ช็อปขึ้นมาไอ้ช็อปขึ้นมาไอ้ช็อปมาไอ้ช็อปมา
เอาโอเคไอ้ช็อปไปคันนู้นไอ้ช็อปไปคันนู้นลงไม่ได้ลงไม่ได้ครับลงไม่ได้
มึงเก็บปืนดิโง่
โอ้ผมเพิ่งตีมาเมื่อวานผมไม่รู้
เก็บปืนดิ
ไปไปไปของฟ้ามันจะทำอะไรลุงไม่ได้เร็ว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 
ผมเพิ่งตีมาเมื่อวานเลยโอ้ยชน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  โอ้ยชนโยนขวางทางอ่ะโอ้ยโอ้ย
ผมยิงตำรวจได้ไหมพี่
อย่ายิงไอ้เหี้ยเดี๋ยวยิงยิงกระสุน
เตกาเดโซละ จิกอยู่เดโซ
<laughs>
เชด เชด เหมือนในคลิปเลย
คลิปไหนวะไอ้สัตว์
คลิปในตอกตอกไงลุง ถ้าลุงเหินไม่ผ่านผมจะบอกไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย